ผักกะแยง ผักกะแยงใส่แกงหน่อไม้แซ่บแซ่บจ้า วันนี้น้องมดจะพามาชมผักกะแยง ผักกะแยงที่ปลูกอยู่ในน้ำ เบิ่งจ้า ประมาณ 2 อาทิตย์ ประมาณ 2 อาทิตย์จ้านี่ ปลูกไว้นี่ เอาต้นเขามาปลูก เอามาเสียบใส่ฟองน้ำ แล้วก็เอาลงน้ำเลยจ้านี่ คราวเดียวแม่จ้า 2 อาทิตย์ ถึงบ่พอ 2 อาทิตย์นี่จ้า เกิดแล้วนะ เบิ่ง งามแล้ว แตกพุ่มเป็นเงาเป็นงวงออกพุ้นนะ บักใหญ่เลยจ้านี่ พุ้นนะ เบิ่งง่านี่ หลุม กองนี่มีแค่ห้าต้น
กะเพราจ้า
นี่ห้าต้นนี่ ถือว่าหลายเด้นี่ เวลามันแตกออกมาเนาะ มันก็เป็นพุ่มเป็นงวงออกพุ้นนะ บักหลายเลยนี่ ออกนอกกระถางก็มีจ้านี่ นี่ซุมหนึ่งปลูกไว้สองกระถางหนึ่งจ้านี่ ปลูกไว้สองกระถางหนึ่ง ลางเหง้าก็งาม ลางเหง้าก็บ่งามนี่ ลางเหง้าก็แตกดีดีจ้านี่ เหง้านี่แตกดีดีพุ้นนะ พุ้นนะ นี่ปลูกง่ายๆจ้านี่ ปลูกง่ายๆ เสียบลงฟองน้ำแล้วก็ได้เลยนี่แม่ ก็ติดเลยแม่จ้า บัดที่นี่มาเบิ่งฮาก เบิ่งดูรากของเขา มีออกใต้น้ำพร้อมเด้ บัดที่นี่เอา มีออกใต้น้ำพร้อม แล้วเขาสิไปเกิดจั่งใดบัดที่นี่จ้านี่ เห็นบ่ เบิ่ง เกิดใต้น้ำพร้อม เบิ่งรากเขา รากเขาเต็มเลยจ้านี่ นี่ รากน้องมาเต็มเลย เอามันไว้ใต้น้ำนี่ล่ะเนาะ อันซุมเกิดใต้น้ำนี่มันสิเด็ดออก เด็ดออกเลย เกิดจั่งใดมาเกิดอยู่ใต้นี่ มาจ้านี่ งามอยู่ นี่ เดี๋ยวรอนี่ก็ค่อยมาตัดไปกิน มาตัดไปแกงก็ได้นี่ ผู้ใดอยากได้ก็มาเอาได้เด้อจ้านี่เด้อ นี่จักหน่อยช่วงหน้าฝนก็แตกออกหลายกว่าเก่าแล้วนี่ ช่วงหน้าฝน อยู่นำไฮ่นำนาก็สิหลายบัดที่นี่ อันนี้เป็นพันธุ์เกษตรจ้า พันธุ์เกษตร เอาอันติดง่ายๆ ติดง่าย โตเร็ว งามๆจ้า สารพัดเมนูได้เด้อนี่เด้อ แกงใส่หน่อไม้นะ โอ้ สิแซ่บนะ หอมห่วยๆ นี่ล่ะจ้า ขอบคุณจ้า